บทที่ ยี่สิบสาม อีเหลียนก้าวลงจากรถม้าใกล้กับตำหนักโบตันอันเป็นที่จัดงานเลี้ยงน้ำชาของพระสนมซูเฟยแต่นางไม่เคยคิดว่างานเลี้ยงน้ำชานี้จะกลายเป็นการเชิญนางมานั่งดื่มชาเสียมากกว่า แต่ถึงแบบนั้นนางก็ยังขยับยิ้มยามที่เห็นร่างสูงไล่เลี่ยกันสองร่างอยู่ภายในศาลารวมกับเจ้าของใบหน้างดงามคมคายส่งผลให้เครื่องหน้าเด่นชัดชวนมองนี่เป็นการเชิญนางมาดื่มชากับองค์ชายสามและองค์ชายห้าอย่างโจ่งแจ้ง ถวายพระพรพระสนมซูเฟยถวายพระพรองค์ชายทั้งสองพระองค์เพคะ ลุกขึ้นเถิดคุณหนูเจ้ารับสั่งเป็นกันเองกับรอยยิ้มงดงามถูกส่งมาให้นางจึงขยับกายลุกขึ้น มานั่งตรงนี้มาให้ข้าดูหน้าเจ้าชัดๆสักครั้งอู่หมิงเคยกล่าวถึงเจ้าให้ข้าฟังหลายครา อีเหลียนมองคนที่ถูกกล่าวถึง ใบหน้าคมคายของเขาปรากฏรอยยิ้มที่จะยียวนอยู่เล็กน้อยในความคิดของนางจนนางต้องเอ่ยถามหม่อมฉันหวังว่าองค์ชายสามจะไม่ได้ตำหนิให้พระองค์ฟังเพคะเสียงขบขันดังรอดออกมาจากลำคอละหงกับคำกล่าวของนาง ข้ามีเรื่องใดให้ตำหนิเจ้าอย่างนั้นถือ นอกจากเสียงวาจาก่อกวนอารมณ์ของผู้คนดูเหมือนว่าจะเป็นองค์ชายสามที่ยังคิดก่อกวนนาง เกรงว่าหม่อมฉันจะไม่อาจเก่งกาจเท่าพระองค์เพคะ นางขยับยิ้มเอ่ยและดูเหมือนว่านางก่อกวนไม่ต่างกันแต่พระสนมซูเฟยดูจะชื่นชอบความกวนของบุตรชายและโต้ตอบกันของนางกับองค์ชายสามมากจึงเอ่ยห้ามอย่างไม่จริงจังพร้อมรอยยิ้มบาง อู่หมิงเจ้าก็ช่างไม่รู้จักยอมน้องเสียบ้าง พะยะค่ะเสด็จแม่เกรงว่าสุดท้ายแล้วข้าก็ต้องยอมนาง คำกล่าวก็ดวงตาพาระยับคล้ายนางกลายเป็นเด็กน้อยทำให้อี้เหลียนอดค่อนขอดในใจไม่ได้แล้วใครกันที่ตอบโต้กับนางแต่นางไม่ได้ต้องการให้การทุ่มเถียงยืดยาวนักจึงไม่เอ่ยขัดขยับลงนั่งพูดคุยกับพระสนมซูเฟยไปจนถึงองค์ชายห้าที่ยังยกเรื่องที่นางช่วยชาวบ้านครานั้นขึ้นมาถามไทยอย่างอยากรู้อายุของเขากับนางในร่างนี้น่าจะไล่เลี่ยกันแต่วาจาขององค์ชายน้อยนั้นนับว่าเป็นผู้ใหญ่อยู่มาก แม้ความคิดอ่านจะแสดงออกทางแววตาอย่างปิดไม่มิด ยิ่งยามคุณหนูจงนำขนมมาถวายให้พระสนมซูเฟยแววตาองค์ชายห้าชางเซิ่งอู่ชงก็ยิ่งฉายชัด ดูท่านางจะพบคู่ยวนยางแถวนี้เสียแล้วกระมัง เห็นทีการพูดคุยกันกับพระสนมซูเฟยทำให้องค์ชายรองและฮองเฮารู้สึกว่าตัวนางมีตัวตนอยู่ด้วยแม้เพียงนางก้าวเท้ากลับไปที่ตำหนักท่านอาก็เรียกนางเข้าพบเป็นการเร่งด่วนเหตุผลนั้นไม่ใช่อื่นใด แต่เป็นฮองเฮาทรงส่งคนตามนางไปเข้าเฝ้าอีเหลียนเยียบยิ้มยังขบขันกับการกระทำของฮองเฮา นี่มิใช่การประกาศเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนางหรือ แต่นางก็ไม่อาจปฏิเสธได้กระมัง ในเมื่ออีกฝ่ายไปถึงฮองเฮา นางจึงจำต้องเตรียมตัวเข้าพบฮองเฮาอีกครั้ง ในเย็นวันนั้น และก็ไม่ผิดจากที่นางคาดเดา เมื่อรับสั่งถามถึงงานเลี้ยงน้ำชา ที่พระสนมซูเฟยทรงจัดขึ้น เปิ่นกงไม่ได้รับเทียบเชิญ ซูเฟยคงจัดแบบส่วนตัวจริงๆกระมัง นางขยับยิ้มมองเลยไปสบดวงเนตรขององค์ชายรองที่นั่งรวมอยู่ด้วย ใบหน้าใครรู้สึกผิด แต่ก็ยังลอบสบตากับอันจี้ชุนที่เสนอหน้าไม่ไปไหน บ่งบอกว่าถึงจุดยืนของคนทั้งหมดในตำหนักนี้ได้เป็นอย่างดี มีเพียงหม่อมฉันกับองค์ชายทั้งสองพระองค์ และคุณหนูจงเพคะ นางทูลตามตรงทางที่รอยยิ้มยังประดับบนใบหน้าฮองเฮาและองค์ชายรองย่อมไม่โง่งม ดูออกว่าที่พระสนมซูเฟยกระทำเช่นนั้น เพราะต้องการดึงตัวนางให้บุตรชายคนโต แต่มันเพราะผู้ใดกันเล่า ที่ทำให้ผู้อื่นสบช่อง เรื่องนี้นางขบคิดอย่างไร ตัวเองก็ไม่ได้ทำสิ่งใดผิด หากจะดึงนางเข้าสู่สงครามปราสาท ก็คงต้องให้นางยินดีเสียก่อน ความยินดีของนางยิ่งถดถอย เมื่อฮองเฮาแห่งแคว้นทรงกระทำสิ่งที่นางชิงชัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เฮอเสียงกับคุณหนูอันออกกันไปก่อน ฮองเฮาเอ่ย ส่งผลให้ภายในห้องงดงาม หลงเหลือเพียงนางและอี้เหลียน ดวงเนตรหงมองศพที่ผู้อ่อนเยาว์กว่า ใบหน้างดงามจิ้มลิ้มอ่อนเยาว์ แต่โครงร่างและดวงตากลับเย้ายวนดึงดูด เจ้ารู้หรือไม่ว่าในชีวิตสตรีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งใด การแต่งงานเพคะ อีเหลียนตอบทันทีอย่างคาดเดาได้ รอยยิ้มบางปรากฏบนพระพักตร์งดงาม เป็นเช่นนั้น แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือสามี เป็นธรรมดาที่สามีจะมีภรรยามากกว่าหนึ่ง แม้ว่าในจิตใจของสตรีจะเป็นเช่นไร คาดหวังแบบไหน แต่สิ่งนั้นล้วนเป็นความจริง นางไม่เถียง เพียงจ้องมองอีกฝ่ายนิ่ง เพราะนางไม่อาจเอ่ยแย้งความคิดอ่านที่ยึดติดมานานของผู้คนที่นี่ได้ และเมื่อเป็นเช่นนั้น สิ่งที่เจ้าต้องมีก็คืออำนาจและความเป็นหนึ่ง ยามนี้นางเข้าใจชัดแจ้งแล้วว่าฮองเฮาทรงกล่าวเช่นนี้เพื่ออันใด พระองค์กำลังจะบอกให้นางยินยอมให้องค์ชายรองสานสัมพันธ์กับอันจี้ชุน ในขณะที่ทรงมีนางเป็นคู่หมั้น และเมื่อสมรสก็จะเป็นนางที่เป็นฝ่ายอยู่เหนือผู้อื่น เพราะฐานะของนางในยามนี้ อีเหลียนไม่รู้สึกโกรธเคือง แต่ก็ไม่ใช่ว่าพึงพอใจ นางรู้เพียงว่าสุดท้ายแล้วฮองเฮายังคงบีบบังคับนาง ตามที่พระองค์ต้องการในฐานะเบี้ยล้ำค่า นางสงบใจแล้วยิ้มงดงามเอ่ยตอบรับราวกับนางซึมซับและเข้าใจทุกอย่างที่รับสั่ง หม่อมฉันขอบพระทัยที่ฮองเฮาทรงสั่งสอนเพคะ หม่อมฉันเข้าใจแล้ว นางไม่โง่งมพอจะแสดงความต้องการของตนเองต่อหน้าผู้คนในเวลานี้ฮองเฮาที่กล้ารับสั่งเช่นนี้กับนางก็เพราะทรงมั่นใจว่าต่อให้นางดิ้นรนไปหาองค์ชายสามก็ไม่ใช่ว่าจะรอดพ้น ดี ทรงตอบรับเพียงเท่านั้นก่อนจะมีน้ำพระทัยรับสั่งถึงจวนของนางที่ถูกโจมตีวาจาของฮองเฮานั้นฉายชัดว่าอาจเป็นผู้ที่ไม่ต้องการให้องค์ชายซางเซิ่งเหอเซียงขึ้นเป็นไท่จืออันย่อมคาดหวังให้นางสงสัยว่าเป็นองค์ชายสามและพระสนมซูเฟยแต่นางกลับไม่อยากขบคิดในเวลานี้พอนางกลับคิดได้ว่ายังมีอีกหลายคนที่อยากเขี่ยให้นางไปพ้นพ้นทางในเมื่อองค์ชายรองยังเที่ยวสานสัมพันธ์กับคนหนูอื่นๆไปเรื่อยๆเพื่อเป็นฐานอำนาจให้ตนเองแต่อย่างน้อยฮองเฮาและองค์ชายรองก็คงยังมีความนึกคิดอยู่บ้างว่านางเป็นเพียงคู่มั่นและนางสามารถกลายเป็นคู่มั่นผู้อื่นได้เช่นกันจนเป็นองค์ชายรองที่เสด็จไปส่งนางถึงตำหนัก ฝึกไล่ลำเป็นอย่างไรบ้างคุณหนูเจ้า รับสั่งถามทำลายความอึดอัดที่นางไม่เสแสร้งยามที่อยู่บนรถม้า ดีเพคะ นางตอบเพียงเท่านั้นและเริ่มก่อกวนด้วยสงครามประสาทแต่นางกลับนึกขึ้นได้เสียก่อนจึงเปิดปากถาม พระองค์มิเรียกหม่อมฉันว่าอี้เหลียนแล้วหรือเพคะ เมื่อไม่กี่วันก่อนยังเกี้ยวนางด้วยคำเรียกขานเช่นนั้นอยู่เลยนางอดที่จะยกยิ้มกับใบหน้าแข็งค้างชั่วครู่นั้นไม่ได้ก่อนจะกลับมาเป็นเช่นเดิม หน้ากากสุภาพบุรุษ แล้วเจ้าเรียกข้าว่าอันใดกัน เช่นนี้ ย่อมไม่ยุติธรรมกับเจ้า นางเลิกคิ้วเช่นนี้กลายเป็นความไม่ยุติธรรมสำหรับนางหรืออีเหลียนขยับยิ้มเอียงหน้าถามพระองค์ทรงประสงค์ให้หม่อมฉันเรียกว่าอย่างไรเพคะ บางทีหากนางเสแสร้งเขินอายเสียหน่อยนางคงต้องหลบสายตาแล้วเอ่ยเสียงแผ่วว่าไม่กล้าแต่นั่นจะบูเป็นบทบาทของอันจี้ชวนไปเสียมากกว่า เรียกดังที่เจ้าเรียกเสด็จพี่ก็ย่อมได้ ท่านพี่เฮ่อเสียงหรือเพคะ องค์ชายรองไม่ทรงตอบแต่กลับก้มหน้าลงมาใกล้มากขึ้นก่อนจะกระซิบเสียงละมุนทุ้มคล้ายกับตอบรับ ข้าอยากฟังอีกสักครา ท่านพี่เฮ่อเสียง แน่นอนว่านางไม่ขัดแต่ก็ไร้ซึ่งความเขินอายยามใบหน้าหล่อเหลางดงามเข้ามาใกล้และลมหายใจอุ่นกระทบใบหน้าของนางมีเขารังของใครบางคนที่ซ้อนทับทำให้ใจของนางกระตุกอย่างบอกไม่ถูกจนนางเกือบจะหลบไม่พ้นจมูกโด่งของผู้ที่เคลื่อนใบหน้าลงมาหาสัมผัสที่แตะเฉียดแก้มนางทำให้นางต้องเร่งเอ่ย ดูเหมือนจะใกล้ถึงแล้วเพคะ ฉางเซิ่งเหอเซียงดึงตัวกลับไปจ้องมองใบหน้างดงามที่หลบเลี่ยงสายตาเขารอยยิ้มปรากฏในใจรู้สึกพึงพอใจอย่างบอกไม่ถูก อีเหลียนข้าจะรอชมวันที่เจ้าได้ไล่ลำถวายเทพอสูรไพหู เพคะ อีเหลียนเอ่ยตอบทางที่ในใจไม่ยินดีแม้เพียงนิด นางมองรถม้าที่เคลื่อนตัวออกไปจนลับสายตา ก่อนจะหมุนกายเดินเข้าตำหนักยกงาม นางจำต้องเล่าทุกอย่างให้ท่านอาฟังอย่างไม่ขาดตก แต่สิ่งที่อาของนางเห็นจำเป็นนั้น ค่อนข้างจะตรงกับฮองเฮา นางจึงไม่เอ่ยสิ่งใด และแต่เก็บงำความคิดตนเองเงียบๆ บางทีหากนางไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่เป็นอี้เหลียนตัวจริง ทุกอย่างคงจะไม่วุ่นวาย แล้วอย่างไรอีก คำกล่าวถามของเจ้าของร่างใหญ่โตที่นอนเกยคางอยู่บนฟูกนุ่มทำให้คิ้วคมของเจ้าของตำหนักกระตุกเล็กน้อย คำกล่าวรายงานขององครักษ์ในชุดสีดำสนิทพรั่งพรูอีกระลอกแทบจะเรียกได้ว่าคัดลอกมาจากสถานการณ์จริง แม้กระทั่งวาจาที่ฮองเฮาเอ่ยกับเจ้าอี้เหลียนก็เกรงว่าจะแทบไม่ผิดเพี้ยน แต่เท่านั้นยังไม่พอ พยัคฆ์ของเขายังให้คนไปสืบเสาะความสัมพันธ์ลับของหลานชายกับคุณหนูอันมาด้วยว่าจริงเท็จประการใด นี่คนของเขามีเอาไว้ยุ่งเรื่องชาวบ้านตั้งแต่เมื่อใดกัน หากวันนั้นขอฟังที่ลี่หูพูด รู้เรื่องก็คงเอ่ยห้ามไปแล้ว แต่บัดนี้กลับกลายเป็นว่าสายไป แม้จะไม่มีความอยากรู้ แต่คำกล่าวรายงานกลับหลั่งไหลเข้าหูเขาไม่หยุด มีหน้าเล่านางจึงกระเสือกกระสน อยากหนีสมทบพระราชทานนัก ลี่หูส่งเสียงให้ลำคอ เอ่ยขึ้นยามฟังความทั้งหมด เจ้าอี้เหลียนเขามองว่าสตรีนางนั้น ดื้อด้านหน้าหนา แต่กลับมีคนหน้าหนากว่านาง อีกหลายเท่าเดินวนเวียนยัวเยียในวังหลวง อันดับหนึ่งย่อมเป็นฮองเฮาแห่งแคว้น สตรีนางนี้ถึงขนาด เคยกุเรื่องปล่อยข่าวลือว่าเจียหูถูกใจผลงานของบุตรชายตนเองมาก ยามที่ปราบชนเผ่าชายแดนได้ น่าตลกที่ในสายตาเจียหู หลานทุกคนล้วนห่วยแตก เกินกว่าจะวางใจให้นำทัพจริงๆ ถึงแม้ในความเป็นจริงแล้ว จะเป็นเพราะเจียหูอยู่บางส่วนที่มีปานรุนแรง เชี่ยวชาญการรบเกินสามัญก็ตาม แต่ที่นางมาหาเจ้า คงเพราะต้องการหลุดพ้นจากน้องชายเจ้าเสียมากกว่า นั่นเป็นปัญหาของนางมิใช่ข้า คำกล่าวเด็ดขาดดุดันออกจากพระโอษฐ์ของฉินอ๋องท่าทีไม่ใส่ใจ จนถึงยามนี้ก็ยังคงสมกับเป็นอ๋องพยัคฆ์ที่ไม่เคยประสงค์จะยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและไม่สนใจใคร แล้วก็ไปให้พ้นๆเสีย มิเช่นนั้นก็ไม่ต้องกลับมาให้ข้าเห็นอีก รับสั่งทรงอำนาจ เอ่ยกับองครักษ์ที่ไปสืบเสาะเรื่องราวมารายงาน เขาย่อมรีบจากไปทันที ด้วยรู้ชัดว่าตนเองหลงกลเจ้าพยัคฆ์ทมิฬเข้าเต็มๆ ด้วยคิดว่าเป็นคำสั่งจากท่านอ๋องที่ให้ไปสืบความมา สางเซิ่งเจียวหูดึงสายตากลับมามองที่แผนที่บนโต๊ะอีกครามือหนาเสยพระเกศายังหงุดหงิดไม่น้อยอารมณ์ที่แปรปรวนของเจ้าของตำหนักในยามนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะถูกก่อกวนจากสตรีนางหนึ่ง หรือจากเรื่องราวที่ไม่ได้ต้องการรับรู้แต่เป็นเรื่องชายแดนที่เริ่มใกล้จะเกิดสงครามขึ้นอีกครั้งบนพื้นที่พิพาท การเปิดศึกแต่ราคาล้วนหนักหน่วงแต่คราวนี้อีกฝ่ายคิดจะเริ่มไวเกินไปหรือไม่คนของเขาส่งข่าวมาว่าเริ่มมีการปล้นชิงสิ่งของในชายแดนหนักข้อขึ้นเรื่อยๆและโจรเหล่านั้นล้วนไม่ใช่คนในแคว้น ดวงเนตรดุดันกวาดมองจุดสำคัญต่างๆในชายแดนอย่างละเอียดหากเทียบดูเช่นนี้ย่อมชัดเจนว่าโจรเหล่านั้นวนเวียนในจุดที่สำคัญซึ่งนับเป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับการรบทั้งสิ้น นอกจากปล้นชิงแล้วพวกมันคงหมายสำรวจพื้นที่ให้ละเอียดอีกด้วย เจียหูตัดสินใจส่งคนไปยังพื้นที่เฝ้าระวังในทันทีโดยไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ตัว ยามนี้ข่าวลือในวังหลวงเป็นเรื่องน่าสนุกสำหรับพวกที่ไม่อาจออกไปไหนได้และมันคงหนีไม่พ้นเรื่องของเจ้าอี้เหลียนไม่เพียงฮองเฮาที่อยากได้ตัวคุณหนูเจ้าไปเป็นสะใภ้พระสนมซูเฟยก็ดูจะไม่ปล่อยไปเช่นกันจึงเกิดเป็นการพนันขันต่อกันได้นับเป็นการลุ้นระทึกระยะยาว แต่นอกจากคุณหนูสกุลเจ้าเข้าพบฮองเฮาและสนมซูเฟยติดกันวันรุ่งขึ้นองค์ชายสี่ช้างเซิ่งหลงเหยายังเข้าร่วมศึกชิงนางในครานี้ด้วยเทียบเชิงของพระสนมเต๋อเฟยมิได้จงแจ้งแต่เชิญทั้งสนมกุ้ยเฟยและคุณหนูเจ้าแต่มีผู้ใดบ้างดูไม่ออกยามที่พบปะกับองค์หญิงแปดน้องสาวขององค์ชายสี่องค์หญิงยังพูดคุยเป็นกันเองและดูสนิทสนมกับคุณหนูเจ้าอย่างยิ่ง เจ้าอีเหลียนไม่แยแสข่าวลือที่กระพือไปทั่วทั้งวังเพราะนางก็แค่ไม่อาจฝ่าฝืนผู้ใดได้ในเมื่อผู้ที่ส่งเทียบเชิญหานางล้วนเป็นผู้ที่ตำแหน่งสูงส่งแต่ผู้ใดจะไปคิดกันว่าจะมีคนร้อนรนขึ้นมา นางเลิกคิ้วยามที่มองเห็นเจ้าของร่างสูงสง่าขององค์ชายรองพระองค์พูดคุยกับอันจี้ชุนอยู่ก่อนแล้ว เพราะนางถูกกูกูอบรมชุดใหญ่กับความไม่คืบหน้าในการได้ทำของนางแน่นอนว่านางย่อมจงใจให้เป็นเช่นนั้นแม้บางส่วนนางอาจไม่ขยับกายคล่องแคล่วได้เพราะความปวดเมื่อยและร่างกายที่อ่อนล้าพอฝึกฝนปราณกับท่านเฟิ่งถูกก็ตาม กลับกันเถิดฟานอันข้าอยากพักผ่อนเสียหน่อย นางเอ่ยอย่างไม่คิดสนใจมิใช่ว่านางหยิ่งยโสแต่นางเพียงอยากจะรู้ว่าองค์ชายรองยังจะกล้าหักหน้านางต่อหน้าผู้คนหรือไม่นางทำเช่นนี้มิใช่ต้องการแข่งแย่งแม้นางจะอยากโยนองค์ชายรองให้อันจี้ชุนไปเสียแต่ชื่อเสียงของนางก็จำต้องรักษาการที่นางถูกองค์ชายรองหักหน้าหรือว่าหมางเมินอย่างโจ่งแจ้งอาจจะทำให้ผู้คนเข้าไปตั้งข้อสงสัยจนบานปลายได้ว่า นางเป็นสตรีน่ารังเกียจไม่สมควรแต่งเป็นภรรยานางกับองค์ชายรองในตอนนี้เหมือนมีด้ายเส้นบางผูกกันทั้งสองฝ่ายจำต้องไม่มีใครดึงมันรุนแรงจนเกินไป ข้ามารับเจ้า ถวายพระพรองค์ชายรองเพคะ นางชะงักเท้าและยอบกายเมื่ออีกฝ่ายเอ่ยรั้งนางนางเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่นางย่อมรักษาหน้าคู่หมายด้วยการตอบตกลงทั้งที่มีแววตาเกรี้ยวกราดส่งตรงมาจากอันจี้ชุนบางทีมือบางภายใต้อาภรณ์ของอันจี้ชุนคงกำนั้นยังสะกดกลั้นสุดความสามารถอยู่ คุณหนูอันอย่างไรตำหนักพระสนมกุ้ยเฟยก็ผ่านตำหนักของฮองเฮาเจ้าติดรถไปลงที่ทางแยกด้วยจะดีหรือไม่ ข้ามิเห็นรถม้าของตำหนักมารับเจ้าเลย นางกล่าวอย่างใจกว้างราวกับภรรยาหลวงผู้โอบอ้อมอารีอย่างไรนี่ก็เป็นบทบาทที่ฮองเฮาปรารถนาให้นางเป็นนางจึงต้องแสดงเล็กน้อย ข้าไม่ขัดข้องคุณหนูอันว่าอย่างไร ขอพระทัยองค์ชายเพคะแน่นอนว่าอันจี้ชุนตอบรับแล้วเดินตามองค์ชายรองไปที่รถม้าฝีเท้าสม่ำเสมอไม่ยินยอมให้นางเดินเคียงข้างองค์ชายรองบ่งบอกความต้องการของอีกฝ่ายได้ดีแต่มันช่างทำให้นางรำคาญเหลือเกิน อีเหลียนตัดสินใจหมางเมินสายตาสองคู่ที่รอบมองสบกันราวกับพวกโง่งมที่คิดว่านางมองไม่เห็นหากนางเป็นภรรยาองค์ชายรองจริงๆทำเช่นนี้คงเรียกได้ว่ารอบคบชู้ทางสายตาแล้วกระมัง นางเปิดม่านและมองออกไปนอกหน้าต่างพลางขบคิดว่าหากการที่อันจี้ชุนกับองค์ชายรองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันดังในนิยายก็คงจะดีแต่นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับอันจี้ชุนว่าจะมีปัญญากลายเป็นชายาเอกได้หรือไม่ด้วยนิสัยฮองเฮาเกรงว่าถึงเกิดเรื่องเช่นนั้นก็ยังคิดจะคว้าคอนางเอาไว้อยู่ดีบัดซบยิ่งนัก คุณหนูเจ้าคะ มีอะไรหรือ นางชะงักเท้าที่กำลังจะก้าวเข้าตำหนักหลังจากที่องค์ชายรองจากไป คุณหนูอัญเชิญคุณหนูไปพบเจ้าค่ะ ที่ใดหรือ นางขยับยิ้ม เอ่ยถามฟานอันแล้วออกไปอีกครั้งทันทีอุทยานที่อันจี้ชุนนั้นเป็นที่ที่นางเคยเห็นองค์ชายรองกับคุณหนูอันรอบพบกันมีอันใดหรือ แต่นางก็ไม่สนเรื่องนั้นเอ่ยปากถามทันที ข้าชอบองค์ชายทองเราสองคนรักกัน อีเหลียนเลิกคิ้วกับคำกล่าวเหล่านั้น แม้ว่านางค่อนข้างงุนงงว่าอันจี้ชุนต้องการอะไรจึงบอกนางก็ตามทีเพราะจากแววตาและท่าทางคงไม่ใช่การขอร้องให้นางหลีกทางให้ แล้วอย่างไร อย่างไรหรือ ใบหน้างดงามของอันจี้ชุนฉายแววเกรี้ยวกราดขึ้นมายามสองเท้าก้าวเข้ามาใกล้ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าความเกลียดชังราวกับล้นทะลักออกมาจากอกนางรู้สึกไม่ชอบทุกสิ่งที่อยู่บนตัวเจ้าอี้เหลียนแม้กระทั่งปลายเส้นผม เจ้าอย่าได้คิดว่าองค์ชายทองจะโปรดปรานเจ้าพระองค์ไม่มีทางทักเจ้า ดวงใจของพระองค์อยู่กับข้าจำเอาไว้ให้ดี ข้าไม่มีทางยอมยกองค์ชายทองให้ ฮะ อีเหลียนขบขันยังอดไม่อยู่ แม้จะคิดว่าแววตาของอันจี้ชุนชวนให้ความรู้สึกน่ากลัว และดูราวกับใกล้จะบ้าเข้าไปทุกทีก็ตาม แต่ปานของนางกับอันจี้ชุนอยู่ในระดับเดียวกัน นางจึงไม่รู้สึกรับรู้ถึงความหวาดหวั่นที่กดข่มจิตใจ เจ้าขำอะไร ใบหน้าน่ารักฉายแววงุนงงราวคนไม่ชอบใจ แต่ถึงแบบนั้นอี้เหลียนกลับไม่อาจควบคุมมุมปากของตนเองได้ เจ้าข่มขู่ข้าเพื่ออันใดกัน ในเมื่อคนที่จับคู่ข้ากับองค์ชายรองของเจ้าเป็นฮ่องเต้ นางมองสบดวงตาอีกฝ่ายอย่างท้าทาย เหตุใดเจ้าไม่ทำให้ฮ่องเต้ทรงเปลี่ยนตัวเจ้ากับข้าเล่าอันจี้ชุน หากต้องการองค์ชายรองจริงๆ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ